1 วัดจันทร์ตะวันตก วัดจันทร์ตะวันตก ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน อยู่ตรงข้ามกับวัดจันทร์ตะวันออกโดยมีแม่น้ำน่านกั้นกลาง ในตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก อยู่บริเวณสะพานสุพรรณกัลยา อยู่ตรงข้ามกับวัดจันทร์ตะวันออก 2 วัดมหาธาตุวชิรมงคล ตั้งอยู่ในตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ วัดมหาธาตุวชิรมงคล หรือชื่อเดิมคือ วัดบางโทง สร้างเมื่อประมาณพุทธศักราช 2483 จุดที่น่าสนใจจะอยู่ตรงที่ พระมหาธาตุเจดีย์ เฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งขณะนั้นดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ สยามกุฎราชกุมาร พระมหาธาตุเจดีย์มีความสูงประมาณ 95 เมตร บริเวณรอบๆมีการประดับตกแต่งคล้ายคลึงกับมหาเจดีย์พุทธคยา สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในประเทศอินเดีย รอบของพระมหาธาตุเจดีย์มีระเบียงรายทั้งสี่ด้าน และมีพระพุทธรูปต่างๆประดิษฐานอยู่จำนวนมากภายในพระมหาธาตุเจดีย์มีพระพุทธรูปเป็นพระประธานองค์ใหญ่ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ และตกแต่งด้วยลายกระหนก ลายไทยอ่อนช้อย 3 วัดพระธาตุดอยพระจาน ตั้งอยู่ ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาอันเงียบสงบที่เรียกว่าดอยพระจาน สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์และทัศนียภาพที่สวยงามของอำเภอแม่ทะ นอกจากตัววัดสร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนาที่งดงาม ภายในวัดก็จะมีองค์พระธาตุเก่าแก่สีขาว ยอดฉัตรสีทองที่มีอายุกว่า 100 ปี และยังเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเมืองลำปางอย่างมากด้วยเช่นกัน รวมไปถึงมีพระใหญ่ไดบุตรซื้อองค์พระสีเขียวขนาดใหญ่หน้าตัก 14 เมตรเนื้อทองแดงนี้ ประดิษฐานไว้บนยอดดอยของวัด